สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการเสียงตามสาย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสาย ออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวไร้สาย เป็นประจำทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ วันนี้นะครับ อยู่กับกระผมนายวิกันทกาศนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ
และดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ คนงาน พิธีกรผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้ค่ะ ช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมพนักงาน เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬามสนเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และห่างไกลยาเสพติด และยังเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล วี ไอ พี ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ นายสังเขตทวิวัฒนาการรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เป็นประธานปิดในพิธีการแข่งขันกีฬาภายในมสนเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที กองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้นำรถขูดตีนตะขาบ ออกปฏิบัติงาน เกลี่ยขยะในพื้นที่จัดการขยะหมู่สอง และในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประชาชนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยกองช่างและงานนิติการ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านกามาพาโด โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านกามาพาโด ผู้ใหญ่บ้านกามาพาโด ผู้นำชุมชนและประชาชน ประชุมตรวจแนวเขตที่ดินและเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดิน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านกามาพาโด หมู่ที่ห้า ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก และในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เป็นประธานเปิดพิธีกีฬาสัมพันธ์ภายในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนได้แข่งขันกีฬา ส่งเสริมให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ณ โรงเรียนบ้านแม่สละ ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณท่าน้ำสะพานแม่หละยาง และในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรำวงย้อนยุค ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ชมการแสดงละครพม่า ชมการแสดงดนตรีสด การออกร้านของกินของใช้ค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประกวดกระทงใหญ่พร้อมขบวน การแสดงละครพม่า ชมการแสดงดนตรีสด การออกร้านของกินของใช้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า ค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้ ไอโกรน โรคร้ายคล้ายหวัดติดต่อง่ายอันตรายถึงชีวิต หากมีไข้ต่ำๆ มีน้ำมูก ไอซ้อนกันถี่ๆ ห้าถึงสิบ ครั้งหรือมากกว่า จนทำให้หายใจไม่ทัน มีเสียงดังวูบ ให้รีบพบแพทย์ ไม่ควรซื้อยามาทานเอง ป้องกันได้ด้วยการพาเด็กไปรับวัคซีนป้องกันโรคไอโกรนตามนัดหมายให้ครบถ้วน เริ่มพบผู้ป่วยแล้วในประเทศไทย กดดู รู้โรค บายกรมควบคุมโรคค่ะ
สาระน่ารู้เรื่องถัดไปนะครับ นมแม่ดีอย่างไร การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่และลูกน้อย เพราะในน้ำนมอุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหารมากกว่า สามร้อย ชนิด ย่อยง่ายและดูดซึมได้ดี เพราะมีใยอาหารที่ละลายน้ำได้ มีพร้อมทุกที่ทุกเวลาสะอาดปลอดภัยและประหยัดค่าใช้จ่าย ช่วยเพิ่มและเสริมสร้างภูมิต้านทานเหมือนลูกได้รับวัคซีน ทารกสมองดีมีความสุขและได้รับความอบอุ่นจากแม่ เสริมสุขภาพของแม่ให้แข็งแรงและป้องกันการตกเลือดหลังคลอด
อบรมฟรีมีอยู่จริง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สาม ตาก ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก และสมาคมการค้าธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตาก รับสมัครฝึกอบรม หลักสูตรพม่าเพื่อทำงานเบื้องต้น สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สาม ตากแห่งที่สอง วงเล็บแม่สอด อาคารโอท็อปชั้นสอง หัวข้อการอบรม การทักทายแนะนำตัวเอง การบอกลา การนับตัวเลข วันเดือนปี การเริ่มงาน เลิกงาน การนัดหมาย การบอกตำแหน่งของสถานที่ การซื้อขายของ ต่อรองราคาสินค้า การขอความช่วยเหลือ ขอโทษ ขอบคุณ การคุยโทรศัพท์ ความปลอดภัยในการทำงาน คุณสมบัติ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป สัญชาติไทย สามารถเข้าร่วมอบรมได้ตลอดหลักสูตรค่ะ สามารถติดตามข่าวสารต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่ละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สารบัญ underscore ตาก แอท แม่ละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบกัน ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหาร นำทีมโดย นายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเรา ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ